สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ แล้วก็ FC ของทีมงานคอสตูมนะคะ ของแสงทองฟินแลนด์นะคะ อยู่กับ
สวัสดีครับ
นนนี่แล้วก็แดนเซอร์ใหม่นะคะบิ๊กเอ็มนะคะ สาวร่างบึกนะคะ แล้วก็คุณแม่ซีรีส์ชาแน
สวัสดีค่ะ
ล วันนี้เขาจะไปใส่กันแม่ อาสาเป็นโซเฟอร์ได้วันนี้ อาสาตลอดละค่ะพี่น้อง
จะเข้าไปบ้านพักค่ะ
บอกแห้งๆแน่
จะเข้าไปบ้านพักค่ะแล้วก็จะไปเก็บของอุปกรณ์
ไปเก็บของกลับบ้าน
เก็บของกลับบ้านค่ะโอนนนี่โมเมนนะคะเฮาสิเขาไป สิ่งของที่เฮาแบบว่ามือในเฮา
ใช้ในการแสดง
โซ่แล้วเฮากะเฮาฝ่าแยกย้ายนะคะบ่ได้เก็บกันนะคะพี่น้อง ย่านนะคะ ต้อง save ตัวเอง save ทุกคน save แสงทองฟินแลนด์ด้วยนะจ๊ะพี่น้อง
ไปเอาเสื้อผ้ามาซักค่ะเสื้อผ้าที่ใส่แสดง
แมนเพราะว่าตอนนี้มันปุมันปุยในจะว่าเป็นดอกไม้ ฉากที่ใส่นะคะ ก็คือฝนตกห้ามใส่แบบว่า ตอนนี้มันบ่มีแดดนะคะพี่น้อง
บ่ได้ตกห้ามหรอกค่ะเก็บห้องเก็บไว้ดีอยู่แต่ว่า เราก็จะต้องไปเคลียร์นะครับให้มันแบบว่า เรียบร้อยนะคะเสื้อผ้า ที่ใส่แล้วเราก็ต้องเอามาซักนะครับพี่น้องขา ก็เลยต้องเข้าไป ดูแลช่วยกันนะคะ
นะคะ ต่างคนต่างแบ่งหน้าที่เพราะว่าปรเมศเพิ่นกะเพิ่นค่าเฮ็ดน้ำยำนะคะพี่น้องก็คือทางนี้เฮาก็เลย อาสานะคะ
แล้วก็วันนี้แม่คิงก็จะไป ร่วมส่งสการคุณพ่อน้องบิวตี้ด้วยนะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องบิวตี้ก็ถือว่าเราเป็นตัวแทนของทีมคอสตูมนะคะ
แม่น แม่นค่ะเพราะว่า
เบื้องต้นแม่ปอก็ส่งพวงหรีดไปแล้วนะคะในนามของทีมคอสตูมก็ต้องขอ
ส่งพวง
หนังอ่ะ
แสดงความเสียใจกับน้องด้วยนะคะ
น้องเอมเป็นไงบ้างลูกขึ้นเวทีครั้งแรก
ไม่ตื่นเต้นเลยค่ะ
ตอแหล ว่าตื่นเต้นจังไดแพ้วผ้าบอกให้เอาว่าเดางักงัก
สุดใส่บ่ได้
สุดใส่บ่ได้
หน้าขึ้นง่าย
กะหนูน่ะยายอยู่แล้วหนูต้องออกกำลังกายออกกำลังกายก็คือเก่านะจ๊ะเอมเป็นคนกินเช้าเที่ยงแลงดึกนะคะตี 4ก็กินค่ะ
ปกติจ้า
ปกติ
พี่เสร็จได้ไปตัดผมแล้ว แม่
น้องนนท์นะครับ
ผมยาวแล้ว
มีคนถามหาน้องนนท์เยอะเลย
อันนี้ผมยาวมากเลยครับ
เพิ่นเสียบ่แน่อาจข้างหน้าน้องนนท์อาจสิได้เข้าผมเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะพี่น้อง
เดี๋ยว
เพราะว่า
อยากแต่งอยู่
เพิ่นล่ำหวานแม่คิงก็สิได้เป็นผู้ชาย
วะ
นะคะ สิสลับกันไปนะคะพี่น้อง
เป็นได้หมดนะคะ
เป็นได้เบิร์ดนะคะ เป็นฮอดผีสางนางใหม่แล้วก็เป็นนะคะ นี่ราคาเดียวฮอต
ขอให้
ว้าว
เพิ่น ให้บทมาเลยค่ะในเกียงนะ
ให้บทมาเลยทีมงานนี่บเกียงค่ะ ทุกอย่างที่ทำได้นะคะ คือจังข่อยนี่ พี่น้องยังบ่คิดบ่ฝันบางคนก็จำบ่ได้นะคะว่าเป็นพี่ตูนนึกว่าพี่ตูนมาอีหลีนะคะ ลองพิษลองถือกับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าจับจูด นะคะ เดี๋ยวเขาเจอกันที่บ้านพักเลยนะคะ เดี๋ยวเขาสิเก็บของเก็บนั่นเก็บนี่เก็บเอยหลายอย่างนะคะ เจอกันที่บ้านพักนะจ้า ถึงแล้วนะจ้าออฟฟิศนะจ๊ะพี่น้อง ฉากเอย เบื้องนี้ล่ะ ฉากที่เราจะมาเก็บนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ
แต่ว่ามีรอบต่อไปพี่น้องมันบอกโค้งเหล็กเมื่อ
เพิ่นบอกเอาโค้งเหล็กเมื่อนะคะพี่น้อง ทีมงานอัน
สายันซาว
สายยันซาว
แต่ว่าเพิ่นมีรอบต่อไป
เอา สวัสดีค่ะ
อยู่ข้างไหนนี่ เดือนเพ็ญ
มื้อนี้เดือนเพ็ญมาล้างถ้วย
<laughs> มาเก็บของกันเลยมาพอนะครับพี่น้อง ดูบรรยากาศ
แบบแปลน
เปลี่ยนแบบคัก สะอาดมาก ออกค่ะ
อันนี้มันเน่าบ่เกี้ยง
โนนมา
อันนี้นะของ อันที่เป็นไหนอันนี้
ห้องเก็บของพี่น้อง ทีมงานนะคะ เอาเก็บออกไปแล้วไหนวะ เอาสุดถึงก่อน
เอาเขาจะเอาไปในห้องคุณกันดอ ช่วยที่ อันนี้ไม่ได้ทำ ไม่ใส่ดอก
เราจะไม่เอาไปหมดนะคะพี่น้องเขาสิบอมไปเบิดเด้เพราะว่าฮักผีจะแสดงอีก เก็บหมอนเธออยู่บ่
บ่
หมอนเธอถือมามือเนี่ย
โอ้เออ
เปิด
แม่เขาจะเอาไว้น่ะ
เอาบอเมื่อบ่
อย่าเพิ่งมาเก็บของต้องมีก้อนต่อไปแม่
เหนื่อยพี่น้อง งานมันบ่
บ่เท่าใด
ฉันสวย นะคะ ไม่สิแล้วบ่เนี่ยเอา ดาวลงดาวเรีย ในคุกกี้ซีรีกำลังเก็บนะคะ
คือ รอดูครับ ก็คืออุปกรณ์เราก็จะมีบางส่วนที่ เราจะเก็บ ให้พ้นฝนนะคะ
แต่ฝนกำลังมา
อุปกรณ์ของเรานะจ๊ะ
ยกมาแม่เอ็มยกได้อยู่บอก ข้องเครื่องอยู่ใส่ ถ้าอยากออกอาจจะได้เห็นเวทีใหม่ นะคะ
ตัวพานอ่ะพานเอาขึ้นบนรถแม่เลยเด้อแบบนั้นนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วฝนก็เทลงมาเก็บท่านพอดีบางคูเก็บที่ล่ะ หนาคือบักลอยนี่ล่ะ มึงนี่ล่ะ
สวัสดีครับ ให้นอนไก่เทียนพี่น้อง
ให้นอนไก่เทียนเสียวเทียนยัดดากจากของพี่น้องทีมงานคอสตูม แล้วล่ะค่ะพี่น้องขนขึ้นรถกับส่วนหนึ่งนะคะ อุ้ย อยู่ที่ห้องใหม่เรานะคะ หน้าออฟฟิศนะจ๊ะ กับทีมงานคอสตูมแสงทองฟินแลนด์นะคะพี่น้องเดี๋ยวขอเคลียร์ของออกหมดก่อนรอยดูอย่าลืมซื้อตั๋วนะคะรอบที่16นะคะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิแจ้งอีกนะคะรอบที่16ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วนะคะพี่น้องสู้ๆ